เนี่ยอยู่ปลายช่อยังติดเลยนะ มันจังหวะไอ้เม็ดอะไรนะเป็นรุ่น
โอ้
ไข่ปลาแล้วเนี่ยดูดิ รุ่นไข่ปลา รุ่นไข่ปลา ก็ สวัสดีนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ 2569 นะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกๆเลยนะ พามาเที่ยวสวนนะครับ สวนลุงโจ๊ก ไม่ได้มานานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มติดดอกแล้ว เรียนนะครับเขาให้เริ่มให้ดอกแล้ว เป็นช่วงไข่ปลานะครับเล็กๆนะ แล้วก็กระท้อนนะครับ กระท้อนปีนี้ก็เนี่ยครับ ต้นเก่าแก่ต้นโบราณนะ ก็เริ่มมีดอกมาบ้างนะ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูดอกกระท้อนก่อน เดี๋ยวพามาดูดอกกระท้อนนะครับ
กระท้อนออกดอกได้แล้วลูก
เผื่อท่านใดไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย ดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะเป็นช่อๆออกมาเนี่ย นะครับ ออกไปตามช่อนะครับ เริ่มบานกันแล้ว ก็ ใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรนะ อีกสมควรนะครับ กว่า มันจะได้เป็นลูกนะครับ เป็นลูกมันเขียวๆประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็ถึงจะเริ่มห่อนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ คือกว่าจะไปหาผู้บริโภคได้นะมัน นานนะครับ ใช้เวลามาก นะครับ สินค้าเกษตรนะครับ ปีหนึ่งก็มีครั้งเดียวนะครับ ยังไงก็ อย่า ต่อกันนะครับจะต่อกันเยอะนะครับ ไปเดี๋ยวพามาดูข้างในครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในทุเรียน ต้นนี้ก็เป็น ทุเรียนโบราณ เป็นตัวกบโบราณนะ มีลูกอยู่แล้ว เริ่มมีอีก2ลูกแล้วนะครับ <laughs> ทุเรียนโบราณ หลงฤดูมา ช่วงนี้ก็จะ แล้งๆหน่อยนะ เพราะว่าให้น้ำน้อยไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูลูกทุเรียนครับ ที่มันหลงฤดูนะ หลงฤดูมา ก็ดอกก็มีป่าปลายนะครับ กิ่งมันแห้งๆนะดูเลย ไอ้อย่างนั้นเราปลูกกันมาตั้ง9 ปี 10 ปีนะครับเนี่ยนะ มันก็โกนๆแก้งกระร้องก้องแก้งอยู่นะ ไม่โตเหมือนกัน นี่ ใกล้แล้วครับเนี่ย ใกล้แก่แล้ว หลงฤดูมา เอาไว้เปิดประมูล <laughs> วันนี้มีผู้ช่วยด้วยขมิ้นครับ
ขมิ้นจอง
ขมิ้นจ๋า อ่ะ ชอบทุเรียนไหม ชอบกินทุเรียนไหม <laughs> ผู้ช่วย น้องขมิ้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ตายเองนะครับ เนี่ย ปีนี้เราก็เสีย ต้น ใหญ่ๆหนึ่งต้นนะครับ ปลูกมาก็
อืม
8-9 ปีนะครับ เนี่ยอยู่ดีๆมันก็ตายมันเองนะครับน่าจะมีปัญหาเรื่องรากเน่านะครับ เรื่องรากเน่าหรือว่าตัวแล้วมันเจาะรากมันเนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องเจอนะครับ สิ่งที่เกษตรกรต้องเจอ บางทีมันก็ ตายนะครับตายเองก็ไม่รู้เนี่ยก็ต้องปลูกแซมกันไปนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยต้นนี้ก็ปลูกแซมขึ้นมาใหม่ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นทุเรียนโบราณ ก็ ถือว่าปีนี้ดอกยังรักษามาตรฐานนะครับ ต้นทุเรียนโบราณเนี่ยดอกยังเนี่ยมาตรฐานเดิมนะครับดกมากนะครับ ก็ยังดกอยู่เหมือนเดิมนะครับทุเรียนโบราณ ริมรั้วก็ปลูกพวกข่าพวกตะไคร้อะไรไปครับแต่คนขยันไม่ขยันนะ ปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะตรงนี้นะคือในพื้นที่1 ไร่นะครับเนี่ยพอเรามองดูไปเห็นไหมครับเราปลูกทุเรียนเนี่ย4 คูณ 5 เมตรนะครับ ประมาณ50 กว่าต้น ที่เราปลูกไว้นะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ในระดับหนึ่ง
แม่ปุ้ม อืม
แต่ว่าคือการดูแลนะครับมันก็ ต้องให้เวลาเขานะครับดูแลเรื่องโรคต่างๆเนี่ย เรื่องโรคต่างๆนะครับโรคเพลี้ยไฟใบติด เชื้อรา รากเน่าโคนเน่าอะไรเงี้ย ก็รักษาตามอาการไปครับประมาณนั้นนะ เนี่ยคือชีวิตชาวสวนนะครับก็เลยบอกไว้ก่อนว่าชีวิตชาวสวนนะครับมันเหนื่อยนะครับบอกเลยว่าเหนื่อย เพราะว่าก็ต้องดูแลนะครับดูแลเขาเพราะว่าเขาคือสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ เขาก็ต้องการอาหารต้องการหายใจต้องการอากาศนะครับที่ดีนะครับ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับพวกปุ๋ยนะครับแล้วก็ศัตรูพืชที่ต้องมาทำลายเงี้ยเราก็ต้องดูแลกันไปนะครับชีวิตชาวสวนเนี่ยครับเราได้เห็นผลผลิตออกไปสู่ผู้บริโภคเนี่ย แล้วคนกินนะครับถูกใจเนี่ยเราดีใจแล้วครับ แล้วเราก็ได้รับเงินตอบแทนกลับมาเพื่อเอามาใช้จ่ายในครัวเรือนใช้จ่ายในสวนนะครับนี่นะครับชีวิตชาวสวนยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในช่องลุงโจ๊กด้วยนะครับวันนี้ผมลุงโจ๊ก ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ มีความสุขปีใหม่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่มิ้นบ๊ายบาย
ไป มา คนเก่ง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 อึ๊บอ่า งำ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 